เอาละครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจนะครับคลิปฟุตบอลรอบโลกนะครับทั้ง Facebook และ YouTube ทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับ รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนะครับประจำค่ำคืนนะครับวันที่ สิบสี่ กันยายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเมื่อคืนนั้นมีคู่ไหนแข่งกันบ้างและลีกไหนแข่งกันบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นที่ฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยนะครับฟุตบอลเจลีกนะครับ คอนซาโดเล่ซัปโปโรครับพ่ายกับทางด้านอุระวะเรดไดมอนด์ไปสามประตูต่อสี่เวกัสเซนไดครับพ่ายกับโออิตะตินิด้าไปศูนย์ประตูต่อสามโยโกฮาม่า เอฟ ซี ครับเอาชนะทางด้านนาโกย่าแกมปัสไปสามประตูต่อสองคาวาซากิฟอนตาเล่ครับถล่มเอาชนะซานเฟเช่ฮิโรชิมาไปห้าประตูต่อหนึ่งซากันโตซูครับเอาชนะทางด้านคาชิวะเรโซไปสองประตูต่อหนึ่งกัมบะโอซาก้าครับพ่ายกับทางด้านโชนันเบเมเล่ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและโยโกฮาม่ามารินอสครับพ่ายกับทางด้านของเซเรโซโอซาก้าไปหนึ่งประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับอันดับหนึ่งยังเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่ครับสิบเจ็ดนัดมีสี่สิบสี่แต้มตามมาด้วยอันดับสองเซเรโซโอซาก้าครับสิบหกนัดมีสามสิบหกแต้มอันดับสาม เอฟ ซี โตเกียวครับสิบเจ็ดนัดมีสามสิบสองแต้มอันดับที่สี่นาโกย่าแกมปัสสิบห้านัดมียี่สิบเจ็ดแต้มอันดับที่ห้าคาชิมะแอตเลอร์ครับสิบเจ็ดนัดมียี่สิบเจ็ดแต้มอันดับหกอุระวะเรดไดมอนด์ครับสิบหกนัดมียี่สิบเจ็ดแต้มอันดับที่เจ็ดครับคาชิวะเรโซสิบหกนัดมียี่สิบหกแต้มอันดับที่แปดกัมบะโอซาก้าสิบหกนัดมียี่สิบสามแต้มอันดับที่เก้าครับซานเฟเช่ฮิโรชิมาครับสิบห้านัดมียี่สิบเอ็ดแต้มอันดับที่สิบโยโกฮาม่ามารินอสแชมป์เก่านะครับสิบเจ็ดนัดมียี่สิบเอ็ดแต้มอันดับที่สิบเอ็ดครับวิสเซลโกเบครับสิบเจ็ดนัดมียี่สิบแต้มอันดับสิบสองโยโกฮาม่า เอฟ ซี ครับสิบหกนัดมีสิบเจ็ดแต้ม อันดับสิบสามโออิตะตินิด้าครับสิบหกนัดมีสิบหกแต้มอันดับสิบสี่ซากันโตซูครับสิบสองนัดมีสิบสี่แต้มอันดับสิบห้าคาซาเดซัปโปโรครับสิบหกนัดมีสิบสี่แต้มอันดับที่สิบหกเวกัสเซนไดครับสิบห้านัดมีสิบเอ็ดแต้มอันดับสิบเจ็ดโชนันเบเมเล่ครับสิบห้านัดมีเก้าแต้มและอันดับที่สิบแปดชิมิสุเอสพัทครับ สิบหกนัดมีเก้าแต้มนั่นเองนะครับเรามาดูในฝั่งของฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับเมื่อคืนมีแข่งหลายคู่เช่นกันนะครับลิวครับเอาชนะแมตไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นิมครับพ่ายกับทางด้านแลนไปสองประตูต่อสี่ลอริยองครับพ่ายกับทางด้านล้องไปสองประตูต่อสามลียงพ่ายกับทางด้านแบดไปศูนย์ประตูต่อสองอองเช่ครับเอาชนะแลงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โมนาโกเอาชนะทางด้านน้องไปสองประตูต่อหนึ่งและคู่ปิดท้ายครับ คู่บิ๊กแมตช์นะครับคู่นี้เปเชครับพ่ายกับมักเซไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยคู่นี้นะครับโดนใบแดงทั้งหมดไปทั้งหมดห้าคนนะครับเกมดุเดือดเหลือเกินมาสรุปตารางคะแนนของฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับอันดับหนึ่งเป็นโมนาโกครับสามนัดมีเจ็ดแต้มตามด้วยอันดับสองแลนสามนัดมีเจ็ดแต้มอันดับที่สามครับลิวครับสามนัดมีเจ็ดแต้มอันดับที่สี่แซงเอเตียนครับสองนัดมีหกแต้มอันดับที่ห้ามักเซครับสองนัดมีหกแต้มอันดับที่หกล้องครับสามนัดมีหกแต้ม อันดับที่เจ็ดครับนีสสามนัดมีหกแต้มอันดับที่แปดอองเช่สามนัดมีหกแต้มอันดับที่เก้าบอกโดสามนัดมีห้าแต้มอันดับที่สิบโอลิมปิกลียงสองนัดมีสี่แต้ม อันดับที่สิบเอ็ดครับน้องสามนัดมีสี่แต้มอันดับสิบสองนีมครับสามนัดมีสามแต้ม อันดับสิบสามมองปริเย่ครับสองนัดมีสามแต้มอันดับสิบสี่ลอริยองสามนัดมีสามแต้มอันดับสิบห้าแบทครับสามนัดมีสามแต้มอันดับสิบหกแลงสามนัดมีหนึ่งแต้ม อันดับสิบเจ็ดแมสครับสองนัดยังไม่มีแต้มอันดับสิบแปดเปเชสองนัดยังไม่มีแต้มอันดับสิบเก้าดียงครับสามนัดยังไม่มีแต้มและอันดับยี่สิบสตาร์บุกสามนัดยังไม่มีแต้มเช่นกันนะครับ เรามาดูในฝั่งของฟุตบอลลาลิก้าสเปนกันบ้างครับเมื่อคืนมีแข่งกันอยู่ทั้งหมดสี่คู่นะครับ โดยคู่แรกนะครับ อาราเบสครับพ่ายกับทางด้านเรอัลเบติสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเรอัลบายาโดลิดครับเสมอกับเรอัลโซซิดาดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง คู่ระหว่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดครับเลื่อนการแข่งขันนะครับบิยาเรอัลครับเสมอกับทางด้านอูเอสกาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและบาเลนเซียครับเอาชนะเลเบนเต้ไปสี่ประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับบาเลนเซียครับอันดับหนึ่งครับสามนัด เอ่อหนึ่งขอประทานอภัยครับแข่งหนึ่งนัดมีสามแต้มตามด้วยกานาดาอันดับสอง หนึ่งนัดมีสามแต้มอันดับสามโอซาซูน่าหนึ่งนัดมีสามแต้มอันดับสี่เรอัลเบติสหนึ่งนัดมีสามแต้มอันดับห้าอูเอสกาหนึ่งนัดมีหนึ่งแต้มอันดับหกเรอัลโซซิดาดหนึ่งนัดมีหนึ่งแต้มอันดับที่เจ็ดเรอัลบายาโดลิดครับหนึ่งนัดมีหนึ่งแต้มอันดับที่แปดบียาเรอัลหนึ่งนัดมีหนึ่งแต้มอันดับที่เก้าครับเซตาบิโก้หนึ่งนัดมีหนึ่งแต้มอันดับที่สิบเออีบาครับหนึ่งนัดมีหนึ่งแต้มอันดับสิบเอ็ดครับแอตเลติโกมาดริดยังไม่ได้แข่งนะครับรวมถึงบาร์เซโลนาด้วยนะครับ อันดับสิบสามถึงสิบหกนะครับยังไม่ได้แข่งนะครับทั้งเอลเอลเช่นะครับเคตาเฟ่เรอัลมาดริดรวมถึงเซบีย่านะครับอันดับสิบเจ็ดครับอาราเบสหนึ่งนัดยังไม่มีแต้มครับอันดับที่สิบแปดเดบันเต้หนึ่งนัดยังไม่มีแต้มอันดับสิบเก้าแอตเลติกบีบาวหนึ่งนัดยังไม่มีแต้มและอันดับที่ยี่สิบน้องใหม่คาดิสครับหนึ่งนัดยังไม่มีแต้มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนมีแข่งด้วยกันทั้งหมดสองทีมนะครับ โดยคู่แรกครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพ่ายกับเลสเตอร์ซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสามสเปอร์ครับพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านเอเวอร์ตันไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งเป็นอาร์เซนอลครับหนึ่งนัดมีสามแต้มอันดับที่สองเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งนัดมีสามแต้มอันดับที่สามนิวคาสเซิลหนึ่งนัดมีสามแต้มอันดับที่สี่ลิเวอร์พูลหนึ่งนัดมีสามแต้มอันดับที่ห้าคริสตัลพาเลซครับหนึ่งนัดมีสามแต้มอันดับที่หกเอเวอร์ตันหนึ่งนัดมีสามแต้ม ส่วนอันดับที่เจ็ดนะครับ ถึงอันดับที่ สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้แข่งนะครับ ยังไม่มีแต้มสักแต้มนะครับ อันดับ สิบห้า ลีดครับ หนึ่ง นัดมี ศูนย์ แต้ม อันดับที่ สิบหก เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่ง นัดมี ศูนย์ แต้ม อันดับ สิบเจ็ด สเปอร์ส หนึ่ง นัดมี ศูนย์ แต้ม อันดับ สิบแปด เวสต์แฮมครับ หนึ่ง นัดมี ศูนย์ แต้ม อันดับ สิบเก้า ครับ น้องใหม่ฟูลแลม แต่หน้าตาทีมชื่อทีมเดิมนะครับ หนึ่ง นัดมี ศูนย์ แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ เวสต์บรอมวิชอัลเบียน หนึ่ง นัดมี ศูนย์ คะแนนนั่นเองนะครับ สำหรับโปรแกรมที่แข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ มีลีกไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ จะพบกับวูฟแฮมตันนะครับ คู่นี้แข่งเวลาตีสองนะครับ และไบรตันจะพบกับเชลซีนะครับ คู่นี้แข่งเวลาตีสองสิบห้านั่นเองนะครับ สำหรับโปรแกรมฟุตบอลนะครับ ก็จะมีเพียงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ แค่ลีกเดียวนะครับ ที่ติดตามและน่าสนใจนะครับ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมกด Subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ